วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกา นายวรชัย เหมะ สสสมุทรปราการ พรรคเพื่อไทย นายแพทย์เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และแกนนำนปช.เข้ายื่นหนังสือเพื่อเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง ต่อนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ณ อาคารรัฐสภา เพื่อพิจารณาและออกกฎหมายตามข้อเสนอดังกล่าว ทั้งนี้นายวรชัยได้กล่าวว่า พรบฉบับนี้ไม่มีอะไรแอบแฝงหรือเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย และพรบปรองดอง แต่เพื่อต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมทางการเมือง ยุติความขัดแย้งของคนในสังคม พร้อมให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไป และในการนี้ประธานรัฐสภาได้รับมอบหนังสือดังกล่าว พร้อมจะดำเนินการตามขั้นตอนและหน้าที่ต่อไป อีกทั้งยังให้สัมภาษณ์แก่ผู้สื่อข่าวในประเด็นดังกล่าวอีกด้วย
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของสมาชิกทุกพรรคการเมือง ที่จะต้องหันหน้ามาพูดคุยกัน
สอนมาที่ สอน
แต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกฝ่ายมีเจตนาที่ดีนะครับ
ขยับเข้าไปอีก
ไม่มีเจตนาที่แอบแฝงอะไรซ่อนเร้นเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดำเนินการไปได้ด้วยดี ก็ส่วนตัวก็เห็นด้วยครับกับแนวทาง
ตอนนี้คือแนวทางมันมีหลายแนวทางอะค่ะ มันไม่ใช่แค่แค่เอ่อแนวทางนี้คือนิรโทษกรรมทั้งหมด โดยรวมคดีอาญาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการให้รวมคดีอาญา อันนี้การเดินหน้าเนี่ยมันจะเกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันไหม และกระบวนการที่เจรจาอยู่มันจะเดินหน้าไปได้ไหมคะ
เอาว่าส่วนตัวของผมเนี่ยสนับสนุนแนวทางการปรองดองนะครับ ส่วนจะปรองดองในในรูปแบบอะไรในรายละเอียดก็เดี๋ยวทุกฝ่ายน่าจะต้องหันหน้ามาพูดคุยกัน
การปรองดองอย่างแนวทางที่ท่านเจริญกำลังทำอยู่นะฮะท่านดูว่าจะประสบความสำเร็จไหมครับเพราะว่าทางกลุ่มประชาธิปัตย์กับพันธมิตรเองก็ตั้งเงื่อนไขมาครับ
ถ้าทุกฝ่ายมีเจตนาที่ดีนะครับ ผมเชื่อว่า ทุกอย่างจะดำเนินการไปด้วยดี อยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหันหน้ามาพูดคุยกันครับ เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งครับ